เวลาเราโกรธเนี่ยเวลาเราโกรธเพื่อนถามว่าใครได้ทุกคติเราได้ใครโกรธคนนั้นได้เพราะอารมณ์โกรธเป็นอารมณ์ของทุกขติอกุศลกรรมาวตสิทธเนี่ยโยมีอารมณ์อยากฆ่าสัตว์อยากลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามอยากพูดโกหกพูดยุยงให้เขาแต่การพูดคำหยาพูดเพ้อเจ้อ โลภเพ่งเลงอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นพยาบาทมีมิจฉาทิฏฐินี่เป็นอารมณ์ทุกขติที่จะยังสัตว์ให้ได้สามอัตภาพคือนรกกําเนิดสารและเปรตวิสัยนี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงแจกแจงเพื่อให้เรารู้และให้เราเนี่ยรู้จักหลบหลีกตัวเองเอาตัวเองรอดพระพุทธเจ้ารอดแล้ว ท่านไม่จำเป็นต้องมาสอนก็ได้แต่ท่านมีความเมตตาสงสารในสัตว์โลกผู้หลงเพราะท่านก็เคยเป็นสัตว์ผู้ยึดติดผู้หลงในสงสารสังสาร,รนี้เหมือนกันดังนั้นเมื่อท่านออกมาได้ท่านก็โ oh อ้โ oh, หสัตว์โลกอีกมากเลยยังติดอยู่เอายังไงดีบอกสอนก็ยากเพราะเวลาบอกสอนเขาจะไม่ค่อยเงียโสดลงสดับ คนจะมีอัจชารสายน้อมไปเพื่อการฟังธรรมะเนี่ยไม่ง่ายเว้นโสดาบันโสดาบันจะมีกำลังอยากมาฟังธรรมะของตถาคตอันบัณฑิตแสดงอยู่แต่ปุถุชนเนี่ยจะมีอัจชารสายน้อมไปในเหยื่อของโลกถ้าพูดเรื่องรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสพวกนี้จะตั้งใจฟังด้วยดีจะเงี่ยหูฟังพวกมีอัชารสายน้อมไปในเหยื่อโลก ดังนั้นพระองค์มองกลับมาสัตว์โลกกำลังยึดติดอยู่ในโลกธรรมแปดมีลาบเสื่อมลาบมียศเสื่อยศสรนเสริญนินทาสุขทุกข์